เหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2550 มีราคาเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ก็มาเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2550 เนี่ยถ้าสภาพ ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยมีราคานะครับแต่ถ้าสภาพที่ใช้งานมาแล้วไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพื่อนๆที่มีสภาพใช้งานมาแล้ว สามารถนำไปใช้ที่ตลาดได้ทันทีนะครับเพราะว่าสำหรับเหรียญ1บาทปี 2550 ที่สภาพ ผ่านการใช้งานเนี่ยยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสภาพแบบยังไม่ผ่านการใช้งานก็คือสภาพ UNC เนี่ยมีราคาซื้อขายนะครับราคาซื้อขายเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักสำหรับทางร้านนะครับก็จะขายประมาณหลักร้อยกว่าบาทนะครับขายทางร้านขายถูกนะครับทางร้านขายเหรียญละ150 บาทเองนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปี 2550 สภาพ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับทางร้านขายเหรียญละ150นะครับถ้าใครซื้อ100เหรียญนะครับทางร้านลดให้เป็นพิเศษนะครับลดเพียงเหรียญละ100บาทก็คือ100เหรียญ10,000 บาทนะครับถือว่าราคาถูกมากนะครับราคาถูกที่สุดนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ย ส่องมาหลายเว็บครับแพงมากเลยนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากเก็บสะสมเหรียญนะครับเหรียญ1บาทปี 2550 สภาพ UNC เนี่ยทางร้านขายเพียงเหรียญละ150 บาทนะครับแต่ถ้าใครสนใจซื้อ100เหรียญขึ้นไปทางร้านคิดเพียงเหรียญละ100เท่านั้นนะครับก็ ใครสนใจติดต่อมาได้ทาง Facebook เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมเหรียญหรือคนที่ชอบดูเหรียญคนที่ชอบเก็บวัตถุมงคลหรือว่าใครที่อยากได้เหรียญไปบูชานะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทางร้านยินดีขายให้ในราคาที่ถูกมากๆนะครับเพราะว่าราคานี้นี่ยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปี 2550 บางคนเนี่ยก็ อยากได้ไปบูชาบางคนก็อยากได้ไปเก็บเก็งกำไรบางคนก็อยากได้เก็บไว้นะครับก็เหรียญนี้ราคาถูกมากนะครับถือว่าขายในราคาที่แบ่งปันสุดๆเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ต้องแบ่งๆกันไป นะครับอะไรที่ดีก็ต้องแบ่งปันกันนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญนี้ผมแบ่งปันราคาถูกครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาส่องเหรียญให้ดูนะครับว่าเหรียญสวยแค่ไหน นะครับนี่อันนี้ด้านหน้านะครับอาจจะมีการกระทบมาบ้างนะครับเพราะว่าได้มานะครับก็แบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็คือสวยมากๆนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็ทางร้านคิดไม่แพงครับเหรียญละ150 บาทพอนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆ100เหรียญเนี่ยทางร้านคิดแค่10,000 เดียวนะครับก็ตก100เหรียญ เหรียญละ100นะครับถ้าเกิดเอาเหรียญเดียวก็150นะครับซื้อไม่ถึง100เหรียญก็คิดเหรียญละ150แต่ถ้าซื้อถึง100เหรียญนะครับก็คิดเหรียญละ100พอนะครับฉะนั้นใครสนใจติดต่อมาได้ตลอดนะครับเพราะว่าทางร้านมีวัตถุมงคลแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเสมอนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครสนใจอย่าลืมติดต่อมาทาง Facebook ได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจอย่าลืมติดต่อมานะครับเหรียญสวยราคาไม่แพงราคาเป็นธรรมที่สุดแล้วนะครับ